ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยเยอะจริงๆมาอีกรายแล้วค่ะ
อืม
นี่ก็ตามจนไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะมีเมียหลวงคนนึงนะคะเขาออกมาไลฟ์ร้องขอความเห็นใจแล้วก็ขอความเป็นธรรมด้วยนะคะบอกว่าสามีที่แต่งงานจดทะเบียนอยู่กินกันมาเนี่ยตั้งแต่ปีหกสองอ่ะอยู่ๆไปแต่งงานใหม่กับผู้หญิงใช้ชีวิตมีความสุข
ค่ะ อืม อา
แถมยังมีการโทรศัพท์กลับมาขู่ฆ่าเธอด้วยนะบอกว่าให้เลิกไลฟ์เลิกลงโพสต์อะไรเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเราได้แล้วไม่อย่างนั้นจะส่งผู้ใหญ่ที่รู้จักที่เป็นคนในเครื่องแบบมาจัดการลองฟังไลฟ์ของเธอสักช่วงหนึ่งก่อนแล้วกันค่ะ
อ้อ ค่ะ
ดิฉันอยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะดิฉันอยู่บ้านเลี้ยงแม่อยู่บ้านแต่ว่าสามีดิฉันไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นไม่รับผิดชอบดิฉันเลย ทั้งที่ดิฉันมีทะเบียนสมรสเข้าขู่ดิฉันสารพัด
ช่วยดิฉันด้วยนะคะ สามีดิฉันโทรมาข่มขู่จะมาฆ่าดิฉันค่ะ ดิฉันต้องตัดสายทิ้งตลอดเลย ทั้งที่บอกดิฉันโทรหาเขาเขาไม่เคยรับสายดิฉันเลยค่ะ ขอความยุติธรรมให้ดิฉันด้วยนะคะ
นี่ค่ะภรรยาหลวงคนนี้นะคะไลฟ์ไปก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปเธออยู่ชัยภูมินะคะเธอบอกว่าสามีแอบไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นยังมีความสุขแล้วก็โทรมาขู่ให้เลิกการไลฟ์ลงรูปประจานไม่งั้นจะส่งผู้ใหญ่ที่เป็นทหารเป็นตำรวจมาฆ่ากลัวก็กลัวกลัวจะไม่ได้รับความปลอดภัยอยากจะให้มีคนมาช่วยเธอเล่าแบบนี้ค่ะเธอกับสามีแต่งงานกัน สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อสองปีที่แล้วนะจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนี่นี่นี่พิธีการแต่งงานของเธอเมื่อสักครู่นี้เธอก็ไลฟ์ไปโชว์ทะเบียนสมรสไปด้วยเนาะเธอบอกว่าช่วงแรกอ่ะสามีนิสัยดีมาก
ค่ะ อืม
เมื่อแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
ค่ะ
สามีนิสัยดีมากดูแลเอาใจใส่มาเป็นอย่างดีโดยตลอดแต่พอคบกันไม่ได้สักระยะหนึ่งค่ะสามีมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปด้วยระยะห่างที่สามีต้องไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีสุดท้ายก็จับได้ว่าสามีมีผู้หญิงอื่นช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังแต่งงานปีเดียวเองนะ เธอบอกว่าเธอจับได้เพราะไปเห็นภาพ Instagram ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปนั่งกินไอศกรีมกับผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่เธอบอกไอ้เสื้อตัวเนี้ย สีน้ำตาลเบจเบจสีแล้วก็มีแถบขาวน้ำเงินฟ้าเนี่ย
มันคุ้น ๆ เหรอ?
จำได้เลยไม่ใช่แค่คุ้นน่ะ
<chuckles>
เธอพูดเลยว่านี่เสื้อผัวฉันนี่นะเธอบอกเธอจำได้
อา ค่ะ
เอาผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับเธอหน่อยนะคะเธอบอกว่าระแคะระคายตั้งแต่เห็นภาพแล้วว่าสามีเนี่ยมีผู้หญิงอื่นไม่เคยไปอาละวงอาละวาดอะไรหรอกแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสามีจัดงานแต่งงานเฉย จดทะเบียนซ้อนด้วยเธอบอกว่าโอ้โหมันเกินไปไหมแล้วเอาภาพนี้มาโพสต์แล้วก็ถามว่าแต่งงานแบบนี้เลยเหรอแล้วฉันล่ะทะเบียนสมรสฉันก็มี แล้วกลายเป็นว่าสามีกับภรรยาใหม่ของสามีเนี่ยก็โทรมาขู่จะฆ่าบอกว่าจะเอาไปนั่งยาขู่กันขนาดนั้นเลยนะเธอบอกว่า
โอ้โฮ
คนเราเนาะเคยเป็นสามีภรรยากันอยากให้กลับมาคุยกันดีๆไม่ใช่โทรมาขู่ฆ่ามาบอกเลิกปิดเครื่องหนีหายอะไรแบบนี้ค่าดูลงดูแลอะไรก็มาคุยมาตกลงกันสิ อ่ะฟังเสียงภรรยาหลวงคนนี้หน่อยค่ะ
เราก็อยากจะให้เขามาเคลียร์กันให้มันรู้เรื่องนะคะ ถ้าเขาจะไปมีชีวิตครอบครัวใหม่เราก็ไม่ว่า แต่ขอให้มาเคลียร์มาอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เพราะว่าทำอย่างเงี้ยมันเราก็เสียหน้าเหมือนกัน เราก็มีสังคมของเราเหมือนกันนะคะ เราก็อับอายคนเหมือนกันที่เขาทำแบบนี้
เอาอย่างนี้นะคะ คุณธัญญาธัญเรศเองตระกูล ทราบเรื่องแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเพิ่งเปิดเพจ Facebook เมียยืนหนึ่งไปใช่ไหม เธอบอกอ่ะเธอรู้เรื่องเคสนี้แล้ว
อ่า
เห็นไลฟ์แล้วสงสารมาก
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยค่ะ เธอว่าอย่างนี้
เมียยืนหนึ่งนะเพจนี้นะใครมีปัญหา
อืมเมียยืนหนึ่งติดต่อไปได้เลยเพจเพจ Facebook
เมียยืนหนึ่ง search เลยนะคะ
คุณจะรีบติดต่อเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลองดูจะลองดูจะลองดูนะคะว่าหาเจอไหม
ลองดูลองดู เออ